ลงทุนกับตัวไหนดีใช่ปะแต่งหน้าลิซ่าใช้อะก็คือน้องมันฟินมาก เนื้อ matte ละมุนมุนที่แบบ formula ดีมาก แม่ราคามันซีซาจีจ้าจังเลยแบบ 590แบบ Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยทุกคนก็คือ favorite lipstick นั่นเองนะคะ ทุกคนคือบอกเลยว่าไม่คิดว่ามันจะมีเยอะขนาดนี้แต่ว่า 30 แท่งค่ะทุกคนคือมันเยอะ มากๆ ซึ่งใน 30 แท่งนี้นะคะ ก็มีทั้งเนื้อ matte เนื้อกำมะหยี่ เนื้อ glow เนื้อ balm แบบครบๆเลย แล้วก็มีทั้งแบรนด์ไทยแบรนด์เกาหลีคละๆกันเลยนะคะ เอาเป็นถ้าใครพร้อมจะดูแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเราก็อย่าลืมกด subscribe ทางเรานะคะ ไม่ลืมเตรียมน้ำเตรียมขนมไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แก๊งแรกนะคะก็จะเป็น feel แบบว่าบำบำรุงนะคะ Bobbibrown Extra Lip Tint นะคะทุกคน Bare Bloom นะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นลิปบำรุงทุกคนที่เขาจะออกสีแบบเบาๆมากๆ เราชอบของ Bobbi Brown ตรงที่แบบมันเนื้อลื่นทาง่ายมากๆเราซึมไปกับปากเลย แต่ยังให้ความชุ่มชื้นที่ดีมากๆ ดูแบบทาบำรุงทาเติมระหว่างวันได้เรื่อยๆเลยนะ เป็นติด favorite ของเราในทุกๆ ปีเลยนะคะ แต่อย่างอันเนี้ยก็คือจะเป็นสูตรใหม่ที่เขาปรับในปีนี้เลยนะทุกคน ต่อมาก็จะเป็น Dior Lip Glow นะคะ อันเนี้ยเคยมีประเด็นอยู่ช่วงหนึ่งว่าแบบถ้าเทียบระหว่าง Bobbi Brown กับ Dior ตัวเนี้ยคือลงทุนกับตัวไหนดีใช่ปะส่วนตัวรู้สึกว่า Dior จะให้ความสีชัดแล้วก็ฉ่ำกว่า Bobbi Brown นะคะ แล้วก็ glossy glossy มีความเคลือบปากนิดนึงนะคะ แล้วเนี้ยทาไปแล้วจะมีความเย็นๆที่ปากด้วยทุกคน แต่ Bobbi Brown จะให้ความสบายปาก แล้วก็ทาไปแล้วมันจะซึมไปกับปากเลย ลิปบาล์มถูกและดีกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้เป็นของ Ingu Nio Glow Peptide Balm นะคะปลายปีเขาออกสูตรที่เป็นสีมานะคะ อันนี้จะเป็นสี Limited Rosy Mauve เดิมอะเราชอบลิปบาล์ม Ingu มาก ๆ อยู่แล้วทุกคน แล้วพอเขาออกสี Limited มา ฉันจะพลาดได้ไงแกดูสีดิบาล์มที่สีชัดสีสวยมากๆอะทุกคนทั้งแบบบำรุงแน่น ๆ แล้วก็ให้สีที่สวยบางวันที่แบบว่าไม่ได้อยากทาลิปสติกอยากทา feel แบบมีสีปากเบาๆอะไรเงี้ยก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย มาต่อกันที่ลิปบำรุงที่มีสีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัว Kathy Hya Lip Balm นั่นเองนะคะ ปีที่ผ่านมาลิปรู้สึกว่า balm ฉ่ำๆมาแรงมากๆนะคะ อย่าง Kathy ก็จะเป็นแบรนด์ของคุณแม่กระแตนะ นอกจากจะเป็นลิปบาล์มที่บำรุงสีชัดเลย เขายังเป็นลิปสายมูด้วยค่ะทุกคนเพราะฉันอะเป็นสายมูตัวยงแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแบบเขาทำสีมาน่ารักมาก ๆ ด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นลิปที่ผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วจริง ๆ นะ ความสนุกของลิปรุ่นนี้คือตอนแกะมันลุ้นว่าแบบเฮ้ยเราจะดวงยังไงทุกคน get feel ปะเป็นกิมมิคที่เก๋แล้วก็ถูกใจสายมูมาก ๆ อันนี้จะเป็นสี The Star นะคะ อันนี้คือหน้าสดก็รอดนะคะ บางวันที่เราไม่แต่งหน้าหรือแบบรีบๆอะไรเงี้ยก็แตะแค่ตัวนี้ที่ปากหน้าก็ดูมีชีวิตชีวาแล้วอะทุกคนมาต่อที่ลิปป๊อกแป๊กนะคะทุกคนซึ่งจริงๆเรามีเยอะมากแต่เราขอคัดที่ชอบที่สุดให้ 2 อันนี้เลย เป็น 3CE Shine Reflector นะคะ แล้วก็ Melting Candy Balm นะคะทุกคน เขาก็จะเป็นปอกแป๊กแบบเนี้ยทุกคน เวลาจะใช้ก็คือกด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 ออก ฉันชอบของ Dasique ตรงที่เขาให้สีที่ชัด แล้วก็เนื้อละลาย แต่ว่าทาง่ายไม่หนึบปากเลยนะคะ แล้วก็แบบวาวสวยให้ทั้ง pigment สีแล้วก็ความ glossy แบบเนี้ยทุกคนคือมันแบบตัวเนี้ยทาไปแล้วจะ feel แบบเหมือนปากเคลือบไซรัปเลยทุกคน แต่ว่าพอเมมเมมปากไม่ยุบไม่หนึบติดกันนะคะ ชื่อสี Sugar Plum จะเป็นแบบชมพูอมม่วง cool tone แบบน่ารักขับผิวมากๆ มาต่อที่ 3CE Shine Reflector นะคะ อันนี้เพิ่งออกมาช่วงสิ้นปีเลยออกมาทีหลังทุกคน แต่บอกเลยว่า 3CE คือทำเนื้อจึ้งมาก คือเนื้อเขาอะจะไม่ได้ melt ไม่ได้ละลายเท่า Dasique นะคะ สังเกตปะเนื้อมันมีความแน่นใช้ง่ายเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแบบลิปหักระหว่างที่ทานะ แล้ว 3CE อ่ะเขาจะเป็นความฉ่ำที่ค่อนข้างเล่นแสงทาบนปากแล้วมันจะมีความแบบเย็นๆที่ปากด้วยนะคะ feel แบบเมนทอสนิดๆเลยทุกคนคือมันฟินมาก แต่ว่าปากอิ่มฟูมากๆนะคะค่ะ 3CE คอนี้เขาทำสีมาอ่อนมากทุกคน อันนี้เราเลือกเป็นสีที่เข้มที่สุดมานะคะ ชื่อแดง cool tone แบบนี้สวยมากๆ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อ gloss แล้วนะคะ ทุกคนเราจะไล่ตั้งแต่ที่ติดทนน้อยที่สุดไปจนถึงติดทนมากๆนะคะ เป็น Laglace รุ่น gloss นะคะทุกรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยนะ ที่เราเปิดใจกับการทาเนื้อ gloss เนื้อฉ่ำๆมากขึ้นเพราะความนุ่มๆกับปากไม่ชอบความยุบๆน่ารำคาญ แต่ว่าปีนี้หลาย ๆ แบรนด์ทำเนื้อฉ่ำออกมาได้ดีมากๆทุกอย่าง Laglace อะเขาทำ gloss มาเนื้อไม่หนึบเลย มีความลื่นแล้วก็สีชัดมาก เนื้อแน่นนะสามารถแบบกลบสีปากได้เลยนะคะ อันนี้คือทาเดี่ยวๆก็เอาอยู่นะดูต้านตุนๆนะคะ ที่เขาเอา off stock ไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยฉันไม่โซเอาไปเลย เพราะว่ามันสวยมากทุกคนเป็นสีที่แบบทาขึ้นทุกสีผิวแน่นอนอะเออ มาต่อที่Laka Jelling Nude Gloss นะคะ สังเกตจากปริมาณก็คือน้องเริ่มหล่อยหลอมแล้ว เพราะว่าเราแบบชอบใช้มากจริงๆคนน้องสาวป้ายยามาแล้วนั้นน้องทาลิปแล้วปากเขาฉ่ำสวยมาก ก็เลยไปถามว่าแกใช้อะไรนี่เลยพี่สาวคือต้องมีLaka ตัวที่เป็นรุ่น gloss คือชีเป็น tint gloss นะคะ จะไม่ใช่แบบ gloss ใสๆอะ่ะ เขาจะให้สีที่ชัดระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็น tint gloss ที่เนื้อลื่นมากเหมือนเยลลี่เลยทุกคน แล้วก็ให้สีที่ชัดระดับหนึ่งนะคะด้วยให้ดูความฉ่ำก่อนหนึ่ง มันฉ่ำสวยมากทุกคนฉ่ำที่แบบละมุนนีดูผู้ดีสุดๆทาไปแล้วปากมันจะดูแบบมีมิติขึ้นมาทันทีเลย แล้วด้วยความที่มันไม่ใช่ gloss แบบไม่มีสีอะก็คือสามารถทาตัวนี้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ ก็จะได้สีลิปที่มีความแบบละมุนละมุน แล้วก็ stain เขาอาจจะไม่ทนเท่ารุ่นที่เป็นแบบ Fruity Glam Tint เป็น gloss อะเนาะเขาก็จะทิ้ง stain ไว้แบบเบาๆ จางๆ แต่ถ้าเกิดทา layer ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวนี้ก็จะทิ้ง stain ไว้ชัด 302 สี Grape Ring นะคะ จะเป็นสีแบบชมพูที่มีความติ่งม่วงเบาๆ ทุกคนสวยมากแนะนำให้มีติดกรุคือ Rom&nd Glasting Color Gloss นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ออกมาช่วงสิ้นปีแต่คือน้อง mass มากๆ แต่งหน้าลิซ่าใช้ก็คือน้องแบบโซเอาค่ะตลาดหายากมาก ส่วนฉันก็คือเป็นทาสเครื่องสำอางอยู่แล้ว ก็คือ CF มาก่อนที่แบบว่าน้องจะโซเอาขนาดอันนี้เป็น gloss รุ่นแรกของ Rom&nd เลยนะคะ คือเขาเป็น gloss ที่สีชัด มากๆ แต่เนื้อเขาเบาไม่หนึบเลยนะคะแล้วใครที่ชอบแบบ soft ๆเบาๆคือทาแค่ gloss ได้เลยทาแล้วปากเหมือนเยลลี่หนุบหนับมาก ปากแล้วก็จะดูจืดดูแบบ ฉีดฟิลเลอร์มาหรือเปล่า เนื้อดีไม่หนึบสีน่ารักละมุนแล้วมันแบบทาได้เรื่อยๆอะเริ่มเป็น tint แล้วนะคะทุกคนตัวแรกก็จะเป็น 4U2 Serum Tint Oil ตัวนี้เขาจะเป็น tint oil นะคะ ที่แบบสีชัด มากๆ จุยซี่สุขภาพดีแบบไม่เอะอะเกินปากมันจะมีน้ำกลิ้งเบาๆทุกคนแล้วทนมากๆด้วยนะคะ ใครที่อยากได้แบบลิปฉ่ำปากสวยแล้วติดทนคือแนะนำอันนี้เลยของ 4U2 คือแบบเขาก็แบบมีสีให้เลือกเยอะมากๆ เบอร์ 11 นะคะ เป็นแบบชมพูอมม่วง cool tone ถูก ซึ่งเราเคยทำ full review น้องคนนี้ไปแล้วนะคะ ลองไปดูกันได้ stain ก็คือแบบ สีทาบ้านจะแม่ต่อที่ Laka นะคะ อันนี้จะเป็น Laka Bonding Glow นะ ส่วนตัวคือเราเป็นทาสลิป Laka มาก ๆ อยู่แล้ว เราก็คือลองของเขาทุกรุ่น Bonding Glow นะคะ เขาจะเป็นเนื้อ shine แบบฉ่ำเบาๆ ปากดูสุขภาพดีกรุบ แนะนำ Laka รุ่นนี้เลย คือมันฉ่ำสวยมากทุกคน แต่ว่าเขาจะไม่ได้ทนเท่าแบบพวกรุ่น tint ของเขานะ อันนี้คือเน้นทาเติมได้ระหว่างวันนะคะทุกคน แล้วสีคือสวยมาก ฉันแนะนำเบอร์ 207 แดงติ่งม่วง cool tone เบาๆ คือขับผิว Charmise นะคะ อันนี้เป็น Juicy Glowy Tint นะคะ รุ่นล่าสุดของ Charmise เลย มันดีมากๆ คือชีเป็นมามืดมาเหนือ ไม่รู้ว่าน้องเขา mass ไหมไม่ mass ก็เริ่มเลยค่ะพี่สาว ตัวเนี้ยต้องบอกเลยว่าเป็น tint ฉ่ำที่ติดทนมาก บอกเลยว่าตัวนี้เป็น tint ฉ่ำที่ถูกและดี stain คือติดทนมากๆ ส่วนตัวรู้สึกว่า Charmise stain จะแน่นกว่า 4U2 รุ่น Serum Tint Oil อีกนะ เนื้อเขาจะเป็น feel เยลลี่เยลลี่เจลเจลนะ ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำบอกเลยว่าสายปากแห้ง love แน่นอน คันนี้เป็นเบอร์ 08 นะคะ ทุกคนสีจะออกแบบชมพูเบอร์รี่ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่สวยมากๆ ก็คือจะเป็นเบอร์ 07 นะคะ สีจะออกชมพูตุ่นม่วง ดูแพง ดูแบบความแบบสุภาพขึ้นมานิดนึงทุกคน แต่คือสวยมากทั้งคู่อ่ะ ใครที่อยากได้ลิปปากฉ่ำสวยแล้ว stain ติดทนมากๆ Charmise รุ่นนี้เลยค่ะ คือแบบที่สุดอยากให้น้อง mass จริงๆ จะขึ้นรูปที่ทาตัวนี้ไปเที่ยวให้ดูนะทุกมันฉ่ำแบบเราไม่ต้องทา gloss ทับเลยอะแล้วเดี๋ยวให้ดูนะว่า คือแบบที่สุดใครที่ขี้เกียจเติมลิปไปค่ะ ไปจริงๆอ่ะไม่กล้าเอา Charmise มาเป็น favorite เลย พอทนเกิน แล้วฉันจะ swatch อะไรต่อได้หรอ ต่อมาเป็น 4U2 Jelly Tint นะคะ อันนี้เป็น tint รุ่นที่เราชอบมากๆ ก่อนที่รุ่นอื่นๆจะออกมาเลย เขาจะเป็น tint เนื้อเจลลี่แบบหนุบหนับหนุบหนับเลยนะคะ แล้วก็สีคือสวยมาก คือเป็นสีที่เป็นคอลเลกชัน Y2K นะคะทุกคน แล้วตอนนั้นที่เขาออกมายังไม่มีแบรนด์ไหนทำสีโทน Y2K ได้สวยขนาดนี้ทุกคน อันนี้คือเบอร์ 14 Frenchy Grape นะคะ เป็นสีที่เราชอบมากๆ แล้วก็ทาบ่อยสุดๆเลย เบอร์รี่อมม่วง แล้วก็มีความแบบแดงๆสีที่แบบว่าเราชอบทาเป็น tint ด้านในแบบนี้นะคะทากับสีอ่อนขอบๆนะ มันก็จะทำให้แบบปากเราดูมีมิติมากๆ ตัวนี้ก็ทนมากเหมือนกันจ้ะ ไปอยู่ด้วยกันเลยกับ Charmise มาต่อที่ Dasique กันบ้างดีกว่านะคะ ปีนะอันนี้จะเป็นรุ่น Juicy Dewy Tint นะคะ เป็นรุ่นที่ matte มากๆของ Dasique เลย คือเขาจะเป็นเนื้อบางๆ แต่ว่าก็คือสีชัด feel tint ทุกคน แต่ความมันเป็นความฉ่ำน้ำๆไม่ใช่ฉ่ำแบบปากเคลือบอะไรอยู่อะทุกคน ซึมกับปากไปเลย แต่ว่ายังให้ความฉ่ำ glow ที่สวยมากๆนะคะ แล้ว Dasique ตัวนี้ก็คือ stain ทนมากด้วย เป็นแบรนด์ที่ทำสี cool tone มาได้แบบถูกต้องมากๆ feel แบบชมพูน่ารักสดใสลูกคุณหนูแบบเนี้ยทาพอปเลยทันทีทุกคนแล้วเนื้อก็ดีมากๆ นี่จ้า Dasique จ้า ถ้าแกชอบลิปฉ่ำเงาแบบปากกระจกเงาทุกอณูแกต้องไม่พลาด Clio ตัวนี้ คือเราไม่แน่ใจว่าเขา mass ไหมเพราะไม่ค่อยเห็นคนรีวิวเลยนะคะ เป็นได้มาช่วงต้นปีเลยฝากเพื่อนหิ้วมานะ กินเนื้อเยลลี่หนุบหนับ แต่ว่ามันจะมีความใสๆนะคะ pigment จะแบบไม่ได้ทึบมาก คือปากมันกระจกปากมัน glassy แบบเอางี้เป็น tint ที่ทาไปแล้ว finish ปากใสมากเงาเหมือนมีกระจกเคลือบอยู่บนปากแบบนั้นทุกคนแล้วก็เงาสุดแล้วสีน่ารักมาก มาต่อกันที่ Etude Fixing Glow Tint นะคะ อันนี้ก็เป็นลิปรุ่นใหม่ของปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งปกติอะเราเป็นทาสรัก Etude Fixing Tint รุ่น matte ของเขามากๆ ซึ่ง Etude ยังคงคอนเซปต์ Fixing Tint เบาๆ บางๆ ไม่ layer สีได้ ทายำๆไปสีก็จะมีความชัดขึ้นสบายปากมันแนบปากมันไม่เคลือบๆ แต่ว่าเขาจะให้ความฉ่ำที่แบบละเล่อละเลื่อเหมือนจิบน้ำผลไม้ แต่ stain ก็คือทนเอาเรื่องมากๆนะทุกคน ใครยังไม่เคยลองรุ่นนี้อยากให้ไปลองมากจริงๆ มูดตัวนี้นะคะ ฉันได้มาจากงานแซบ on sale สีชัดมากๆ อันนี้จะไม่ค่อยโปร่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความวาวที่พอดีแบบปากสุขภาพดีhealthy โตเลยจะแบบไม่ได้glossy ขนาดนั้น stain ทนมากๆทุกคน นี่นะ tint ฉ่ำทุกตัวที่ว่ามาเมื่อกี้ยายมู stain แน่นสุดจากพี่สาว โอเคค่ะทุกคนในส่วนของลิปฉ่ำลิปบาล์มเนื้อ glow ต่างๆ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวส่วนของแก๊งลิป matte เนื้อกำมะหยี่เนื้อแบบเบลอๆกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ลิป pencil กันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นตัว Dasique Mood Blur Lip Pencil นะคะจะมาแรงมากอีกอย่างที่มาไม่แพ้กันก็คือ Lip Pencil นะคะเอาไว้ทาเพื่อเบลอขอบปากก่อนที่จะลงลิปสติก ซึ่ง lip pencil ปัจจุบันเนี่ย สีเขาจะเป็นสีที่แบบน่ารักละมุนมากๆ เวลาใช้เราก็จะแบบลงเป็น base แบบเนี้ยไปก่อนเลย เหมือนกลบสีปากเดิมก่อนนะทุกคน แล้วนั้นเราก็ค่อยตามด้วยลิปที่เราจะใช้นะคะ อย่างอันเป็นตัว Hint Slim Matte Something นะคะทุกคนที่จะใช้เนี่ยค่อยตรงกลางๆ เราก็จะได้สีปากที่มีความ ombre ไล่สี แล้วก็จะดูมีมิติไม่แบนนั่นเองทุกคน ใครที่อยากทาลิปแบบสวยๆ แบบสาวเกาหลีคือมันแบบช่วยมากๆ ตัว Hints นะคะ อันรุ่น Slim Matte Something อะทุกคนเราจำเป็น feel balm ลื่นๆ แต่เป็น finish matte เลยนะคะ แก Hint รุ่นเนี้ยคือเนื้อดีมาก คนซึ่งมันเป็น matte ที่สบายปากแล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ไม่แห้งกรังนะคะ ของเราเป็นเบอร์ 05 นะคะ จะเป็นสีที่น่าจะเข้มสุดเลยในคอนี้นะ จะออกแบบแดงๆ ก่ำๆ ติ่งม่วงเบาๆ คือสวยมาก มีโทนของสาวเกาหลีที่แบบดูน่าค้นหามากๆที่เวนดี้นะคะ So Matte So Matte นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของน้องเลิฟ ลิปสติกเนื้อ matte นุ่มลื่นทาง่ายสุดๆแล้วแบบมันไม่มีความแห้งเลยทุกคนคือเป็น matte ที่ทาไปแล้วจะให้ความฟุ้งๆนัวๆเบลอๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วสีเขาก็ชัดกลบสีปากได้เลยนะทุกคนคือเนื้อดีมากน้อง love matte แป้งๆแต่ไม่รู้สึกปากแห้งเลยรักมากชื่อสี AI นะคะ 4U2 You're My Powder Lipstick นะคะทุกคนอันเนี้ยคือตามสไตล์ 4U2 คือสีแน่นสีชัด แล้วก็ matte สนิท อันเนี้ยจะมีความแน่นกว่าตัว 20 Wendy นะคะทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจแนะนำให้ blend ก่อนนะคะทุกคนนี่เห็นปะคือเขาเป็น matte ที่ blend แล้วนัวฟุ้งละมุนสวยมาก matte ที่นุ่มทาแล้วเนียนแนบไปกับปากเกาะปากดีมาก เป็นเบอร์ 12 You Forever นะคะ เป็นสีที่เราชอบสุดๆ ทาเดี่ยวๆก็เลิศโอ Chiffon Mood Lip นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์เก่าแรก ๆ ที่เขาทำเนื้อ matte ฟุ้งๆละมุนแบบนี้นะ นุ่มลื่นแล้วมันฟุ้งละมุนเลยอะเห็นปะแต่เนี้ยเขาจะมีความนัวๆแก เนื้อนุ่มเหมือนชิฟฟ่อนจริง ๆ ทุกคนไม่แห้งเลยอะแก แล้วสีสวยมากเบอร์03 Mauve Fuchsia นะคะที่ฉันบอกเลยนะว่ามามืด เป็นโทนชมพูม่วงแล้วปากจะดูเต็มเลยอะเนื้อ matte ละมุนมุนที่แบบ formula ดีมากเบอร์3เป็นสีชมพู cool tone ที่ถูกต้องติ๊กถูกทุกข้อ ดี Fixing Tint นะคะ อันเนี้ยคือเป็น tint matte เบอร์1ของเราเลย เนื้อเบาสบายปากแล้วก็ติดทนมากๆพอทาผ่านไปสักแป๊บนะคะ เขาจะเซ็ตตัวแล้วก็เนียนซึมกับปากเราไปเลยทุกเนื้อที่แปลกใหม่ แล้วก็ยังไม่มีใครทำได้ถึงเท่าอันนี้จริงๆอะติดทนมากๆตัวนี้คือไม่ติด matte เลยจริง ไม่ได้ลบออกยากไม่ได้ทนเหมือนสีทาบ้าน feel นั้นนะ finish เนี่ยเป็น matte ที่ไม่ดูแห้งกรังเลย matte ผู้ดีที่ติดทนแต่สบายปากมากๆ แล้วก็เฉดสีให้เลือกเยอะๆด้วยนะคะ แต่ละเฉดก็คือแบบสวยๆ น่ารักละมุนทั้งนั้นเลย มาต่อที่ tint feel เนื้อ mousse velvet เนื้อเบลอๆนะคะ Laglace ตัวนี้นะคะทุกคนอันเนี้ยชื่อ Baddie Lip Matte Baddie Something ซึ่งเหมือนตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ ส่วนตัวที่เราใช้นะคะ คือใช้แล้วแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย อันนี้ซื้อเองด้วยเขาไม่ได้จ้างไม่ได้ส่งมาให้ใดๆ คือเราอะชอบแบรนด์นี้อยู่แล้ว ก็เลยขอสนับสนุนเขานะคะ เนื้อนุ่มละมุนมากทุกคนทาง่ายสุดๆ แล้วมันเกาะปากฉันดีมาก ตัวรู้สึกว่าปัจจัยในการทาลิปอะมันก็มีเยอะมากๆ อาจจะเป็นที่ Product เขาหรืออาจจะเป็นที่ปากเราก็เป็นไปได้นะคะ ทุกคนคือปากเราเนี่ยถ้าแบบว่าบำรุงไม่ชุ่มชื้นมากพอปากเรามีความแห้งขาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ทาลิปไม่ติดได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ทุกคนบอกว่าบำรุงริมฝีปากดีๆ ก่อนที่จะทาลิปนะคะดูตัวถ้าช่วงไหนทาลิปไม่ติดอ่ะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าปากแห้งนะคะ ซึ่งช่วงนั้นก็ปากแห้งผากมากจริงทาลิปเนื้อสบายปาก finish สวยแล้วสีคือน่ารักมาก อันนี้เป็นเบอร์ คือคิดถูกมากๆที่ซื้อเก็บไว้นะคะเราเบลอร่องปากดีมาก แล้วก็สีชัดกลบสีปากได้ด้วย For you to love you babe matte tint นะคะทุกคนคืออันเนี้ยเคยทำ full review ไปแล้วด้วยเป็นชอบที่สุดใน for you ของ for you to เลยทุกคนตั้งแต่เขาออกมาแบบหลาย ๆ รุ่นใช่ไหมมีบ้างแต่อันเนี้ยเขาจะเป็น feel เนื้อ matte ฟุ้งๆเบลอๆแบบนี้ทุกคนดูไปแล้วมันจะมีความฟุ้งๆนัวๆเบลออ่ะเอาสีที่ชอบมาแนะนำด้วยก็จะเป็นเบอร์ 3 กับเบอร์ 16 นะคะ สาวก cool tone จดตามได้เลย ก่อน love โทนส้มมาก favorite คือเป็นสีส้มแทบทุกแท่ง แต่ตอนเนี้ยกลายเป็นแบบเป็น cool tone lover ได้ไงไม่รู้ คือรุ่นเนี้ยเนื้อเขานุ่มเหมือนวิปครีมเลยทุกคนทาง่ายมากๆ แล้วก็เบลอร่องปากได้ดีมากๆ ใครเราจะทา 16 เข้าไปด้านในนะคะ สีที่ออกมาก็จะเป็นสีแบบชมพู ombre แบบนี้นะคะ ทุกคนคือน่ารักมากๆ เนื้อนุ่มเหมือนวิปครีมคือทาง่ายสบายปากเบลอร่องปากสวย finish ปากนัวละมุนแบบนี้ มาที่แบรนด์เกาหลีเกาใจลูกรักของเรากันบ้างนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย Dasique นะคะทุกคน อันนี้เป็นตัว Dasique Creme de Rose Tint เบอร์ 07 นะคะทุกคน เขาจะเป็น tint เนื้อครีมครีมแบบนี้เลยทุกคนแต่ว่าเห็นป่าว่าพอปาดออกมาแล้วอะสีชัดแต่บางเบาแล้วก็ให้ความฉ่ำนะคะ เราเป็นแบรนด์ที่ทำโทนเกาหลีมาได้แบบเกาหลีถูกต้องมากๆ ชมพูม่วงก็เป็นชมพูม่วง cool tone ที่แบบสวยสุดๆเลยค่ะ แบบไม่ชมพูไปไม่ม่วงไป ทาไปแล้วขับผิวหน้าไม่ drop นะคะทุกคน ต่อมาเป็นตัว Espoir นะคะ อันนี้เป็นรุ่นน้ำเลยนะคะ อันนี้คือจะเป็น tint น้ำน้ำสีชัดเลย แต่เห็นป่าว่าแบบ finish ที่ออกมาจะเป็น velvet นะคะทุกคน อันนี้คือเป็น velvet กำมะหยี่จริง ๆ แต่ว่าเบาๆ ฟุ้งๆ แบบนี้เลยทุกคน แต่ว่าสีแน่นสีชัดเวอร์ อันนี้คือเหมือนออกมาเอาใจคนที่ชอบความบางเบาอะทุกคน ซึ่งเรื่องเนื้อเต็ม10ไม่หักเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคือ ชีทิ้ง stain ค่ะทุกคน อันนี้คือสี Chilling นะคะทุกคน เป็นสีที่มีในทุกคอลเลกชันของแบรนด์ Espoir เลย ซึ่งเป็นโทนของแบบสาว cool tone ที่สวยมากๆ แล้วก็ทาง่ายทาได้เรื่อยๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ 3CE Hazy Lip Clay นะคะ อันนี้ไม่ให้ไม่ได้จริงๆ คือฉันชอบมากถึงขั้นแบบว่าไป CF สีมาเพิ่มนะคะ mousse mousse แน่นๆ แบบนี้เลยทุกคน คือเนื้อมันดูน่ากลัวใช่ปะมันแต่ลิปรุ่นนี้เขาเกิดมาเพื่อการทาแล้วก็ blend นะ คือพอเนื้อ blend แล้วว่ามันฟุ้งละมุนสวยมาก ความที่pigment เขาแน่นมากๆอยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องทาเยอะเลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยแบบนี้มันก็ทั่วปากแล้วอมแดงตุ่นๆแบบนี้ทุกคนสีน่ารักมาก แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยหนูว่ามัน soft ไป สามารถทาย้ำๆเข้าไปอีกได้นะ แกก็จะได้pigment สีที่แน่นกริบขึ้นนะคะทำเนื้อสีออกมาให้แน่นๆ เพื่อให้เราทา blend blend เราก็จะได้finish ที่แบบมีความนวลๆละมุน แล้วก็ได้ความเกาะปากดีกว่าตัว Velvet Tint นะคะ คือติดทนกว่าเกาะปากกว่าทุกคน ก็เห็นแน่นแบบเนี้ยแต่ว่ามันติดทนแล้วก็เบาสบายปาก Mood Soft Blur Tint นะคะทุกคน คือโดนตกมาจากรีวิวฝั่งเกาหลีนะคะ เห็นเขารีวิวแล้วแบบน่าใช้มากๆ เป็น tint ที่ทาไปแล้วปากมันดูเบลอสวยมากทุกคนนี่คือเบอร์ 11 นะคะ สีเมเปิลจะเป็นสีแบบคอลเลกชันล่าสุดเลยที่เป็นโทนออกก่ำๆเนื้อเขาเป็นเนื้อเบลอจริง ๆ เลยนะคะ ทุกคนคือ applicator เขานุ่มทาง่ายมาก แล้วก็ตัวเนื้อลิปพอทาไปแล้วปากมันเบลอไปเลยทุกคนคือเราไม่ต้องใช้แปรงไม่ต้องใช้นิ้วไม่ต้องใช้อะไรในการ blend เลย แค่ทาทาเมมๆคือปากนัวสวยแบบนี้เลย ใครที่ชอบ Finish ปากแบบนุ่มๆละมุนนะคะ ลองไปดูมูดรุ่นนี้แล้วเขาแบบมีเฉดสวยๆเยอะมากเนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ แสงก็เลยจะมีความแบบเหลืองๆขึ้นนิดนึงนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะตัว Friendly Matte Lip Cream นะคะภาพตามตรงเป็นลิปแท่งที่แบบคิดเยอะมากคือวอลแวร์ตั้งแต่พี่ๆเขา launch product ออกมาตั้งแม่ราคามันซีซาจีจ้าจังเลยแบบ 590 จนได้ เพราะว่าไปเจอพี่ก้อย Natty Dream ที่เขาแบบไปเปิด Pop Up Store อยู่ที่หน้า Sephora นะคะ ก็ทำใจไม่ซื้อไม่ได้จริงๆตัดสินใจซื้อวันนั้นเลยนะคะนี้เราเอาเป็นเบอร์ 064 Queen Bee มานะคะ คือจะบอกว่าดูคอนเทนต์ของเขาทุกอันดูที่เขาสวอชแต่ว่าแบบ ไม่ซื้อพอ feedback ค่อนข้างหลากหลายว่าเฉยเฉยบ้างไม่สมราคาบ้างอะแต่มันจะไม่มีทางรู้จนกว่าแหละจนกว่าเราจะไปซื้อมาใช้เองจริงๆ ซึ่งหลังจากที่ไปเสียตังค์ทุบมาเองแล้วนั้น ฉันบอกเลยว่าหลังจากที่ไปซื้อมาเองแล้วนั้นก็ได้หายคาใจแล้วว่าทำไมราคามันสูง แล้วเรารู้สึกว่าคุณภาพคือสมราคาเลยแกตั้งแต่หัวแปรงเลย แกจะเห็นว่าหัวแปรงเขามีความแบบนุ่มๆสปริงไปตามทางที่เราสวอชเห็นก็คือนุ่มลื่นทาง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีชัดปัวถ้าเกิดใคร F สีแดงมาเหมือนกันนะคะ แนะนำให้ทาประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วหรือแปรงในการแบบ blend blend ขอบออกมาทุกคน finish สีที่มีความแดงน่ารักแบบนี้เลยทุกคนแต่ถ้าเกิดวันไหนอยากได้ความแซ่บความปังความตัวแม่ตัวมัมก็คือฟาดเต็มๆไปได้เลยเนี่ยสี Queen Bee ทุกคนเป็นแดงสดที่สวยมากๆ เป็นแดงที่ทาแล้วหน้า bright ขับผิวมากๆ ทุกคนแล้วเนื้อคือแบบ creamy ตัวแล้วมันละมุนไปกับปาก ไม่มีความรู้สึกหนักปากหรือไม่สบายปากแต่อย่างใดคือเนื้อดีมากแล้วก็ติดทนด้วยนะคะ เรียกได้เลยว่ามันครบครันคุณสมบัติลิป matte สามแท่งสุดท้ายกันแล้วนะคะ ไอเราก็สู้มากๆ ตอนนี้คือไม่มีแดดแล้วจริง มาเริ่มที่น้องคนนี้กันเลยนะคะ อันนี้เป็น MAC Lock-It Lipstick นั่นเองนะคะ ก็เพิ่งจิ้มจุ่มออกมาก่อนใช่ปะแล้วก็เขาเพิ่งออกตัวนี้มาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะคะ คือรุ่น stick ของเขาอะ่ะ เขาเพิ่มบำรุงมานะคะเนื้อลุ่มลื่นมีความทาง่ายขึ้น ซึ่งเนื้อมันลื่นจริง ๆ ทุกคนทาง่าย blend ได้แบบนี้เลยนะคะ แต่เวลา blend อะต้องรีบ blend นะ เพราะว่าคือพอผ่านไปสักแป๊บแบบแค่แป๊บเดียวทุกคนไม่ถึง 10 วิเขาจะ matte สนิทแล้วก็แนบกับปากติดแบบนี้ไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วจะบอกว่ารุ่นนี้คือติดทนมากๆ กินข้าวกินน้ำก็ไม่หลุดด้วยทุกคนใครอยากได้ลิปทนทนคือเราแนะนำ MAC รุ่นนี้จริงๆ คือคุ้มค่าแก่การลงทุน แล้วก็มีสีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วเฉดเดี๋ยวนี้คือ MAC ทำเฉดมาสวยมากค่ะ Sophistry เป็นสีส้มน้ำตาลที่สวยมากทาแล้วขับผิวดูแบบขึ้นรีวิวที่เคยทาให้ดูนะคะ ว่าถ้าแบบว่ากับแสงปกติมันจะเป็นสีประมาณนี้ทุกคน แท่งสุดท้ายแล้วขออนุญาตทาทับลงไปเลยนะคะ 76 blushing นะคะทุกคนของ MAC ก็คือเนื้อเขาจะเป็นแบบ liquid น้ำๆเลย แต่ว่าให้สีแน่น pigment ชัดมากๆ ปาดเดียวรู้เรื่องเลยนะคะคือแล้วสีมันจะแน่นกลบสีปากไปเลย แล้วเราชอบที่แบบของ MAC เป็น liquid lip ที่เนื้อไม่หนึบ ไม่เหนียวเลยคือทาไปแล้วมัน matte ไปกับปากเลยนะคะแล้วที่สีแน่นก็จริงแต่ไม่หนักปากเลยนะทุกคนคือเขาเป็น liquid matte ที่มีความยืดหยุ่นคือเราก็กลบร่องปากกับสีปากดี มากทุกลองไปเล่นเนื้อที่เคาน์เตอร์ดูก่อนว่าชอบ formula แบบไหน ถ้าชอบแบบเซตตัวแล้วคือ matte สนิทติดทนมากทั้งคู่นะคะ แต่มาต่อกันที่ตัว Kiko Unlimited Double Touch นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลิป 2 หัวของ Kiko นั่นเอง ซึ่งเป็นเฉด Asia Limited นะคะ ทุกคนไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าทุกคน สีมันสวยมาก มันไม่ติด favorite ของฉันจะงงมาก คือเป็นส้มตุ่นๆ มีความน้ำตาลเบาๆแบบ คือเนื้อเขาทาไปตอนแรกอะจะมีความเป็นแบบน้ำๆเบาๆแบบนี้เลย อันเนี้ย pigment จะมีความโป่งๆ ไม่แน่นมาก แนะนำให้ทาไปเลยนะคะ คล้ายกับแม็กเมื่อกี้เลย แต่เนี้ยมันจะมีความ แต่เนี้ยคือจะไม่น้ำตาลเท่า จะมีความนวลนัวละมุนกว่านะคะ แต่แนะนำว่าอย่าเพิ่ง melt นะทุกคนปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึง พอเขาเซ็ตตัวแล้วอะความหนึบมันจะหายไปนะ จากนั้นก็จะใช้ด้านที่เป็น gloss นะคะ ทาทับลงไปอีกทีหนึ่งทุกคนลิป matte อันนี้คือเป็น liquid matte ที่ formula ดีมาก ติดทนเวอร์ ไม่ได้สบายปากขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญปากถึงขั้นอยากลบอะแล้วตัว gloss เขาว่าแกคือทาเพื่อล็อกสีจริงๆ มันแบบไม่ได้เอาสีเดิมออกมากับ gloss ด้วยอะเป็นส้มอมน้ำตาลตุ่นๆที่สวยมากๆ มีความเกาหลีเกาใจนะคะทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอยู่ในคอลเลกชันที่เป็น Asia Limited คือเราไม่แน่ใจว่ามันโซเอามันหมดหรือยัง ถ้ายังหาได้คือรีบไป F เลยทุกคนแบบสวยมาก โอเคทุกคนและนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของ favorite lipstick ของเราในปีนี้นะคะ ก็รวบรวมมาให้แบบครบมากๆเลย ตั้งเป็น formula เนื้อสัมผัสที่เราใช้เราชอบแล้วถูกจริต แล้วก็แบบอยากจะมาป้ายยาบอกต่อกันนะคะเพื่อลองตัวไหนแบบนี้จะได้แบบว่าเออไปลองกันนะทุกคนคือส่วนตัวเราเป็นคนที่ซีเรียสกับความสบายปากมากๆ เพราะเราเป็นคนขี้รำคาญนะ อันไหนที่มันเหนอะเหนอะหนึบหนึบหรือแบบทาแล้วรู้สึกแห้งเกิน ฉันก็จะอยากลบออกแล้วนึกออกปะ30 แท่งที่คัดมาในวันนี้ก็คือจะเป็น formula ที่มีความเบาสบายปาก ไม่รู้สึกรำคาญปากระหว่างวันเนื้อแบบไหนก็ลองไปดูกันนะคะเดี๋ยวรายละเอียดลิปทุกตัวเราจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดใคร enjoy กับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจทางเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย